สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ Mango Garden ในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับแอน นิสรารัตน์วิไลลักษณ์เช่นเคยนะคะ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องรสชาติแห่งรักสำรับสยามกันค่ะ เป็นภาพยนตร์ดีมีสาระเลยทีเดียวนะคะ ที่เกี่ยวกับการทำอาหารไทยชาววังค่ะ แล้วก็นับว่าเป็นเรื่องแรกของไทยด้วยนะคะ ที่ทำเรื่องในแนวนี้ออกมาค่ะ โดยค่าย Can Pictures นั่นเองที่เขาบอกว่าพร้อมที่จะเผยแพร่ให้คนทั่วโลกได้รับชมแล้วเลยค่ะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับการสร้างภาพยนตร์เรื่อง In Love Thai Cuisine รสชาติแห่งรักสำหรับสยาม ภาพยนตร์ไทยแนวใหม่เชิงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย จาก Can Pictures ที่ได้ผู้กำกับชิโนเรศคำวันดีมาเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวค่ะ
ตอนนี้อย่างที่บอกครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปหมดนะครับ แล้วก็ เราคนไทยเนี่ยผมรู้สึกว่าตามความรู้สึกเรารับวัฒนธรรมของที่อื่นเข้ามาค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอาหารเรื่องการดำรงชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนะครับ การนำเสนอภาพยนตร์ผ่านในร้านอาหารเนี่ยก็เป็นการนำเสนออย่างหนึ่งนะครับ ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นำวัฒนธรรมของไทยที่ดีๆนะครับ ที่เรารู้สึกว่ามันจะเริ่มบางแล้วก็จางหายลงไปเนี่ยกลับเข้ามาสู่เมืองไทยอีกทีหนึ่ง
และที่สำคัญหนังเรื่องนี้ได้ร่วมมือกับพีรดาแสงอาทิตย์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Can Pictures จำกัด ซึ่งจะมาเป็นผู้อำนวยการสร้าง และได้ระดมทุนสร้างทั้งจากภาครัฐและเอกชนรวมแล้วถึง สามสิบ ล้านบาท แถมยังมีข่าวดีว่ายังไม่ทันฉายก็เตรียมที่จะโกอินเตอร์แล้วล่ะค่ะ
งบประมาณนะคะเเราได้การรับการสนับสนุนจากภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ย เรามีงบประมาณอยู่ประมาณ สามสิบ ล้านบาท ก็คือว่าเป็นทุนสร้างและโปรโมทรวมถึงการจัดกิจกรรมเผยแพร่เป็นโรดโชว์ไปที่ประเทศฝรั่งเศสที่แรกด้วยค่ะ เป็น In Love CUISINE Night ที่งานเทศกาลหนังเมืองคาน
ภาพยนตร์เรื่องนี้เตรียมการไปแล้วถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ อย่าลืมติดตามแล้วก็คอยอุดหนุนหนังไทยดีๆที่สนับสนุนวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของไทยแบบนี้กันนะคะ คงอีกไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้แอนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก พี แอนด์ เอ็ม London สวัสดีค่ะ